ต้อนรับเปิดเทอมกับสิทธิพิเศษซื้อ 1 แถม 1 และซื้อ 1 แถม 3 เพียงเข้ามาที่หน้าเว็บก็มีของเพียบเลย และในตอนนี้กิจกรรม Back to School ที่ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเข้าร่วมตอนนี้ที่ BLOXTH สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยกันนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำการเล่น challenge นะครับ โดยตัวละครที่ผมจะเตรียมมาในวันนี้เนี่ยก็จะมี Large Clockman และก็ Titan Clockman กับ Mewing TV Man นะครับ ซึ่ง3ตัวนี้เนี่ยมีพลังที่เหมือนกันก็คือการหยุดเวลานะครับ ก็คือ Mewing เนี่ยทำให้ตัวมันเนี่ยหยุดนิ่งได้ ส่วนไอ้ Clockman ที่เป็นระดับไททันนะครับกับ Large Clockman เนี่ยจะหยุดแตกต่างกันก็คือตัว Large Clockman เนี่ยจะหยุดที่ 20 วินะครับ ส่วนในตัวธรรมดาเนี่ยที่เป็น Titan Clockman นะครับก็หยุดได้เพียงไม่กี่วิเท่านั้น และ3ตัวนี้ผมจะสามารถผ่าน Time Factory ได้หรือเปล่า ไปดูกันเลย แล้วโอเคกด Auto Skip ไปเลยเพื่อไม่ให้เราสามารถแบบว่าแพ้ง่ายๆนะครับ เอาละเริ่มมาเนี่ยเราจำเป็นจะต้องวาง 3 ตัวไปก่อน ไม่งั้นเงินไม่พอในการวางมิวอิง อันนี้ก็คือตัว Large Clockman เนี่ยผมได้ลองมาแล้วก็คือมันจะกากหน่อย แต่ว่าหยุดเวลาได้ก็ถือว่าคุ้มแหละ เอาละเดี๋ยวเวลาวางตัวที่ 2 ครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะมีโอกาสชนะอยู่ที่ 50-50 ถ้าเกิดว่าผมเล่นดีพอนะครับ ซึ่งก็ตัวส่วนใหญ่ที่ผมจะวางเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวมิวอิงและ Large Clockman เนี่ยอาจจะมีแค่ตัวเดียว ส่วนที่เหลือก็คือ Titan Clockman นะครับ อะไรชุดแรกน่าจะต้องปล่อยไปก่อน แค่ประมาณนี้แหละ ที่เหลือเราก็รอเงินเพื่อในการวางมิวอิงนะครับ ซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้กันเนี่ยก็คือมิวอิงเนี่ยมันโจมตีรอบทิศเลยนะครับ 360 องศานั่นเองก็ถือว่าโกงใช้ได้ โอเค ตอนนี้เราสามารถวางได้แล้วครับ วางไปเลย นี่ หายไปในพริบตา ในตอนนี้เราจำเป็นจะต้องค่อยๆเล่นไปนะครับ เดี๋ยวผมว่าจำเป็นจะต้องอัปเกรดอีกนิดนึง อ่ะ ปิด auto skip ไปก่อน เดี๋ยวเผลอพลาด โอเค เรียบร้อย อะไรกด auto skip ไปเลย ตัวนี้ผมไม่สนละ อ่ะ เดี๋ยวผมจะวางตรงนี้แทนนะครับ อ่ะ เรียบร้อย ส่วนที่เหลือก็ปล่อยไปเลยนะครับ ให้ตัวนี้จัดการให้เสร็จ แล้วเดี๋ยวค่อยขายตัวนี้ทิ้ง เอาแล้วตอนนี้มิวอิงเลเวล2แล้ว น่าจะพอจัดการไอตัวบอสตัวเล็กๆได้ เอาละต่อไปเราก็ต้องอัปเกรดซานต้าต่อ เดี๋ยวตัว Large Clockman เนี่ย ไอตัวเนี้ยมันโจมตีได้ทีละตัว มันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ เพราะงั้นผมก็เดี๋ยวค่อยวางทีหลังเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะอัปเกรดตัวนี้ไปก่อน ทันไหมทันไหม เออ ทันอยู่ทันอยู่ โอเค 2,500 น่าจะพอไหว มั้ง เดี๋ยวนี้ก็ได้ 300 600 900 อ่ะ พอดีเป๊ะ ไปอัปเกรด เออ น่าจะพอผ่านได้อยู่แหละ ต่อไปแล้วก็มาโฟกัสที่ซานต้า อะไรอย่างที่ทุกๆคนรู้นะครับ ไอตัว Mewing เนี่ย เราจำเป็นจะต้องวางเยอะๆเพื่อให้มันจุดหลายตัวได้ เพราะงั้นผมก็วางไว้3ตัวก่อน เอาละเดี๋ยวเราเริ่มวางตัวนี้เลยแล้วกัน ผมว่าจะวางไว้ต้นๆเลย เพราะว่ามันไม่ได้โหดมาก นอกจากมี skill เอเนี้ย ที่กดตัว C แล้วมันจะใช้งานเนี่ย Strong Time Stop ถือว่าโกงใช้ได้ อะไรเดี๋ยวอัพตัวนี้ไปก่อน อ่ะ2ตัว โอเคเรียบร้อย ที่เหลือก็ไปอัพตัวเงิน ผมว่าทุกคนน่าจะรู้นะครับว่าไอตัว Titan Clockman เนี่ย ถ้าเกิดว่าจะอัปเกรดเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้เงินเยอะมากนะครับในการอัปเกรดให้ตัน เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะค่อยๆวาง Mewing ไปก่อน แล้วก็ไอตัว Large Clockman นะครับ แล้วขั้นสุดท้ายจะค่อย Titan Clockman ไปเลย แบบตัวบึ้มๆอ่ะ โอเคระหว่างนี้เราก็อัปเกรดตัวเซนต้าไปก่อนเลย อ่ะ อัพได้2ตัว ถ้าเอาจริงๆ Large Clockman เนี่ย ผมว่าเราก็จำเป็นจะต้องใช้อยู่บ้างนะครับ เพราะว่าแค่ไอ้ Mewing เนี่ย แค่นี้ไม่กี่ตัวมันไม่ไหวอ่ะ มันโจมตีได้ damage น้อยเกิน โอเค แล้วเราจะมาอัปเกรดซานต้าก่อน โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ซานต้าเลเวล6 3ตัวแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เหลือแค่โฟกัสพวกนี้เท่านั้น ว่าจะไหวหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดมาหลับงี้แล้วก็ ซัวดีครับ รออะไร เอาละตอนนี้ ยังไม่ถึงเวลา โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำการวาง Mewing เพิ่ม ใช่แล้วครับ วาง Mewing เพิ่มเนี่ยแหละ มันเยอะไปเลย เพราะเราจำเป็นอย่างมาก แต่ตัวนี้ก็จำเป็นเหมือนกัน แต่ตัวนี้ใช้ประมาณ 5,000 เลย ใช้เยอะมาก เพราะงั้นน่าจะใช้เวลาอีกสักพัก อุ้ย ตัวนี้ยังไม่ได้อัปเกรด อัพไปเลย ส่วนตรงนี้ก็ใช้ 3,000 นี่ไง ตอนนี้มี 5,000 ละ ตัวเงินไว้ค่อยอัพทีหลัง แล้วมาอัพตัวนี้ก่อนดีกว่า จากที่ผมดูแล้วเนี่ย ผมว่าวางเพิ่มไปดีกว่า ถ้าเกิดอัปเกรดไม่น่าจะได้ โอเค ประมาณนี้แหละ ให้มันโจมตีเยอะไปก่อน นี่แล้วนี้ค่อยอัปเกรดตัวนี้ อ้าว นี่โอเค ตอนนี้เริ่มโกงละ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวาง Titan Clockman เลยแล้วกัน เดี๋ยวจะวางไว้จุดศูนย์กลางตรงนี้ อ่ะ เรียบร้อยได้ อุ้ย Evil Wave พอดีเป๊ะ แหม มันจะเหมาะเจาะอะไรขนาดนั้น แล้วก็เรียบร้อยไปแล้ว จบไวเกิน แล้วอัปเกรด เนี่ยแหละ ประมาณนี้ก็พอได้อยู่ ต่อไปก็ได้เวลาอัปเกรดสตาร์นะครับ ตัวหนึ่งก่อน เอาล่ะในตอนนี้เนี่ย สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือตัว Titan Clockman นะครับ ที่จำเป็นต้องอัพด่วนๆ ประมาณนี้ก็พอได้อยู่ ต่อไปเนี่ยก็คือตัวนี้เลย ในที่เราต้องอัพด่วนๆ เพื่อให้มัน damage เพิ่มขึ้นมหาศาลนะครับ ก็อีกนิดนึงก็ได้แล้วเนี่ย โอเค อัพตัน คราวนี้มันก็จะโจมตีด้านหน้าอย่างสุดความสามารถนะครับ แล้วก็มี Mewing คอยดักอยู่ด้านหลังเอาไว้ให้มัน slow นะครับ เอาง่ายๆก็หยุดนั่นแหละ เอาละครับ ตอนนี้ได้เวลาอัพขั้นต่อไปแล้วครับ ถึงอันนี้จะบวกเพิ่มขึ้นมาอีกแค่800แต่เราก็ต้องอัพอ่ะ ให้มันโหดขึ้นนิดหน่อยก็ยังดีอ่ะ เพราะให้ระยะมันกว้างขึ้นนะครับ จะได้ช่วยไอตัว Large Clockman เนี่ยในการโจมตี ส่วนในตัวด้านหลังสุดก็ยืนเป็นตัวประกอบไปอีกสักพักอ่ะ โอเค ตอนนี้อัปเกรดได้ละ ไป โอเคเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ทั้ง3ตัว เอาละในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าจะเพิ่ม Large Clockman เข้าไปอีกตัวนะครับ เพื่อไม่ให้มันกากนะครับ ให้มันโหดขึ้น อัพให้มัน stun ไปเลย ในตอนนี้นะครับเราก็มาถึง wave ที่29เป็นที่เรียบร้อย เอาล่ะผมบอกได้เลยว่าเรามากันไกลมากนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะทำการอัพไอตัว มิวอิงก่อนแล้วกันอ่ะ เดี๋ยวผมอัพตัวด้านหลังนะครับ คงจะได้กว้างขึ้น โอเค ประมาณนี้แหละ เรียบร้อย เอาละตัวกิจ ทันไหม อย่างดีที่เรามีมิวอิงนะครับ เราก็เลยสามารถจัดการได้อย่างง่ายดาย และตอนนี้เนี่ย คือเรามีหยุดเวลาทั้งด้านซ้ายตรงนี้ ที่หยุด 10 วิ กับ Strong Time Stop ที่หยุด 20 วิ ก็คือเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวหนึ่งเลย เอาละตอนนี้เดี๋ยวเวลาอัปเกรดเพิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอัพตัวนี้ก่อนอ่ะ แล้วต่อไปก็ตัวด้านหลังเพื่อให้มันโหดขึ้น ส่วนตัวเงินเนี่ย เดี๋ยวผมไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมอัพทีหลัง รอดูไปก่อนว่าตอนนี้เราจะไหวหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ไหวเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะทำการอัพพวกนี้ไปก่อน รู้สึกว่าอาจจะไม่ไหวนะเนี่ย แค่ตัวด้านหน้า2ตัวไม่น่าไหว ถ้างั้นเดี๋ยวผมเพิ่มไป3ตัวเลยแล้วกัน มันจะได้โหดขึ้น อ่ะ เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้ได้เวลาอัพตัวมิวอิงแล้วนะครับ หรือเปล่า เอาล่ะเดี๋ยวอัพซานต้าก่อนแล้วกัน อ่ะ อัพไปตัวหนึ่งก่อน เราจะได้เงินเพิ่มขึ้นมาอีก500อ่ะ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวตัวเงินผมอัพตันแค่ตัวเดียวก็พอมั้ง เดี๋ยวรอดูไปก่อนว่าจะไหวหรือเปล่า โอเค เพราะตอนนี้เราต้องอัพไปตัวพวกนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราจะไม่ทันการนะครับ ก็บอกได้คำเดียวเลยว่า สุดโหดนะครับ ไอตัวเนี้ย ก็คือตอนนี้เราวางแผนอย่างดีเลยนะครับ ขาดอยู่แค่อย่างเดียวก็คือตัวที่ เป็น repair drone นะครับ เสียดายที่ผมไม่ได้เอามานะครับ โอเค อีก 1,000 ก็อัพได้ละ โอเค เรียบร้อยตาทั้งหมดนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวผมจะทำการวางมิวอิงให้หมดเลยนะครับ ก็คือให้มันเป็นทีมไปเลย ก็คือ3ตัวนี้เป็นตัว damage นะครับ ส่วนตัวด้านหลังก็เป็นตัวแบบตัวช่วยนะครับ ให้บั่นทอนเลือดไปบ้าง ประมาณนั้น ส่วนตอนนี้เนี่ยผมก็ได้วางเพิ่มจนมันเต็มหมดแล้ว เต็ม15ตัวแล้วเนี่ย อัพไปเลย ตอนนี้เนี่ยก็เหลือแค่ตัวหลังนะครับ ที่ยังไม่ตันอยู่ 1 2 2 ตัวนะครับ มีอีกไหม โอเค เหลืออีก2ตัวนะครับ ก็คือตัวนี้กับตัวนี้ แล้วก็ตัว Titan Clockman ซึ่ง Titan Clockman เนี่ยน่าจะต้องรอทีหลังเลย เพื่อฉุกเฉิน อันนี้ก็ตัวละ 7,500 2ตัวก็ 16,000 นะครับ โดยประมาณ 15,000 ไม่ก็ 16,000 นี่แหละ โอเค อัพได้ตัวหนึ่งแล้ว เรียบร้อย เหลือตัวสุดท้ายนะครับ โอเค ตอนนี้ตายหมดทุกตัวแล้ว และคราวนี้ก็จะเป็นการเอาจริงแล้วนะครับ ว่าเราจะอยู่หรือตายนะครับ ตอนนี้เลือดเท่าไหร่เนี่ย เลือด4ล้าน ก็ดูทรงแล้วเหมือนจะไหวอยู่นะครับ แต่ก็ต้องรอดูตัวสุดท้ายก็คือ Titan Clockman เนี่ยว่ามันจะไหวหรือเปล่าสำหรับตัวนี้ สองมือเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ทันก็เรียบร้อยนะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าเอาจริงๆนะ คือไอตัว Large Clockman เนี่ยอาจจะโหดกว่า แต่ตัวเนี้ยเอามาเพื่อที่มันจะได้ slow ก็คือแบบ time stop ได้อีก1ครั้งนะครับ ก็คือใช้ได้2ครั้งนี่แหละ โอเค เดี๋ยวประมาณนี้ เดี๋ยวผมว่าจะทำการโละทิ้งตัวหนึ่งไปก่อน เพื่อที่เราจะได้วางตัวนี้เพิ่มนะครับ อ่ะ ค่อยๆทำให้มันโหดขึ้น ทีละนิด ทีละนิด พอตัวนี้ถึงจะ AOE ก็เหอะนะ แต่ว่า cooldown 0.2 โหดใช่ แต่ว่า damage 3,000 เอง ถ้าเทียบกับตัวนี้แล้วเนี่ย อันนี้ 5ครั้งอ่ะ ประมาณ 15,000 เอง damage 15,000 ต่อ1วินะครับ ตอนนี้ 50,000 ต่อ1วิ ก็ถือว่าใช้ได้ ไอตัวนี้โหดกว่านะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะอย่างละครึ่งล้านอ่ะ เพราะว่ามิวอิงทำให้หยุดได้เนี่ยเห็นเปล่าหยุดอยู่ด้านหน้าเนี่ย โกงใช้ได้ เออ มันหยุดไอตัวกิดได้ นี่นะครับ Police Mutant Toilet ก็เรียบร้อย หยุดนิ่งเลย โอเค ตอนนี้เรามี 40,000 แล้วนะครับ อัพได้แล้ว เยี่ยม ตอนนี้ตันไป1ตัวแล้วนะครับ ไม่ใช่สิ ตอนนี้เราตันทุกตัวแล้ว และนี่ก็ wave ที่ 50 เป็นที่เรียบร้อย ก็คือถึงเวลาเอาจริงแล้ว ก็คือผมจะหยุดเวลาอันนี้ไปก่อน เพื่อให้มันหยุดนิ่งนะครับ จัดการตัวนี้เร็วดีเจเนี่ย จัดการดีเจด่วนๆ เราจะได้จัดการในตัวบอสใหญ่ เอาละครับ ตอนนี้เหลือตัว2ตัวตรงนี้ เอาละ เดี๋ยวผมจะโละทิ้งสำหรับตัวเงินเลยนะครับ โอเค ถือว่าดีมากเมื่อกี้นะครับ เอาละ วาง ตันไป1ตัว ตัวที่2 ตัน ตัวสุดท้าย น่าจะไม่ตันแฮะตัวนี้ ใช่ ไม่ตันจริงด้วย แต่เราก็ชนะอยู่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมอยู่ตรงนี้ เรียบร้อยครับ very easy to win เยี่ยม เป็นไงล่ะ หยุดเวลาได้ เราก็ชนะชัวร์ๆนะครับ เอาละเป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็สามารถชนะได้แบบชิลๆเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ความคิดอะไรมากๆนะครับ ก็เป็นวิธีที่กำจัดได้ง่ายมากโดยการหยุดเวลาซะส่วนใหญ่ แต่ก็ต้องใช้ให้เป็นอ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ